ก็อธิบายว่านะครับพระองค์ได้อัญเชิญพราหมณ์หิรัญยะ ธามะผู้เชี่ยวชาญไสยศาสตร์มาจากชนบทก็คือว่าอยู่ตามชนบทตามบ้านนอกนะเพื่อมาประกอบพิธีมิให้กัมพูชาต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของชวานี่คือคำแปลนะครับ ไม่ให้กัมพูชาใต้อยู่ใต้การปกครองของชวาเมื่อพระองค์ขึ้นของราชย์ก็เพราะว่าบริเวณตอนล่างนั่นน่ะ จามเขาคุมอยู่แต่ว่าเมื่อแยกตัวเมื่อแคนเซิลเรียบร้อยแล้วทางฝ่ายชวาเขาไม่ได้ถอนกลับหมดนะครับ ประจวบครั้งต่อมาราชวงศ์ปรวะก็อ่อนอำนาจลงก็ไม่มีแรงที่จะส่ง กำลังกองทัพอะไรมาช่วยไม่มีแรงหนุนนะครับชวาเขาก็ไม่อยากจะเอาด้วยแล้วก็เลย กำลังที่เหลืออยู่นั่นก็ปรับเป็นประเทศจามนะครับเป็นจามเป็นประเทศเล็กๆนะครับอยู่ด้านล่างนั่นแหละครับนั่นแหละครับ เขาก็มีความเกี่ยวพันกันนั่นแหละครับกับ <laughs> พระไทยกรมหรือกัมพูชาตอนล่างซึ่งไม่ กัมพูชาตอนล่างนี่ภายหลังมายกให้ฝรั่งเศสเห็นไหมครับก็ยังเหลือ ตอนบนก็เป็นฝ่ายสยามนะเป็นของสยามนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ ตอนบนเมื่อยกให้ฝรั่งเศสนะครับอ๋อเดี๋ยวให้ดู นี่ก็คือจามเห็นไหมครับนี่ส่วนของจามป่าเห็นไหมครับนี่ อันนี้ แผนที่เขียนโดยชาวฝรั่งเศสนะครับนี่ Siam เห็นไหมครับ เขาก็บอกอยู่นี่Royaume du Siam นะครับราชอาณาจักรสยามนะครับถ้าจะแปลแบบนั้นนะครับ ก็เขียนโดยฝรั่งเศสเขารับรองไว้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเห็นไหมครับ ฝรั่งเศสเขาเคยเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นั่นแหละครับมีสัมพันธ์ไมตรีเขาก็เขียนแผนที่เอาไว้รับรองกันเอาไว้ว่าบริเวณนี้มีใครอยู่บ้างมีลาว มีหงสามีพระโคนะครับ เขารับรองไว้แค่นี้แล้วนี่สยามตอนบนตอนล่างเขาก็รับรองนี่อ่าวสยามทุกอย่างสยามหมดเขารับรองนะครับ เขารับรองเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นตามหลักฐานกัมพูเดียเขาก็เขียนเอาไว้ก็คือแค่ส่วนล่างตรงนี้นะครับ เพราะไอ้ตรงนี้มันจะเป็น ของ สยามนะครับของสยามนะครับ ต่อมาเมื่อฝรั่งเศส ถูกขับไล่ออกไปในยุคแรก ในสมัยพระเทพราชานะครับเมื่อสิ้นสมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็ถูกขับออกไปเพราะว่ากลัวจะถูกเคลมถูกยึดนะครับก็เลยขับออกไป แต่ว่าฝรั่งเศสก็กลับมายึดใหม่นะครับก็มายึดตรงนี้ยึดบริเวณเวียดนามเนี่ยครับนะแล้วก็ยึด แถวเนี่ยรวมจำปาแล้วก็มายึดกัมพูชาตอนล่างนะเมืองพระไทยกรมเขาก็ยึดเอาส่วนนั้นนะครับ ทีนี้เขายึดเอาแค่นั้นเองนั่นแหละคือกัมพูชาจริงๆ แต่ว่าเมื่อเรายกให้เขาเพราะเขาบีบเอา เรายกส่วนบนให้เขาเสียมราชศรีโสพลพัตตบองยกให้ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็เขาก็ยังรับรองว่าเป็นส่วนของ ปราสาทบายนเนี่ยเลบายนเนี่ยนะครับ สร้างโดย เขมรนครธมเขมร นครธมนะครับ เขมรนครธมนะครับก็คือสยามนั่นแหละก็คือเขมรสยามนั่นแหละเนี่ยเขมรนครธมสยามเห็นไหมเขารับรองไว้เขาไม่ได้บอกว่าเขมรกัมพูชาเห็นไหมครับก็ เขมรกัมพูชาก็เคยญาติเรานี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นสองประเทศตอนนั้นนะครับก็เรายกให้ส่วนนั้นแต่ทีนี้ส่วนที่สองยกมาเขาก็ยังรับรองไว้นะครับ อันนี้รับรองไว้ตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่5นะครับอันนี้เป็นสัดส่วนนะครับ เนี่ย สัดส่วน1:150นะครับเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก๊อปปี้เอาไว้นะครับเขาก็อันนี้ในพิพิธภัณฑ์ ที่ฝรั่งเศสนะครับ พิพิธภัณฑ์อะไรกรีเมหรืออะไร ที่ฝรั่งเศสนะครับเนี่ยอันนี้ก็ตอนนี้กำลังโด่งดังเด็กกำลัง <laughs> หน้าหงายเคลมไปเคลมมาก็มาเจอ คำว่าสยามอย่างจังฮะนั่นแหละก็สยามนี่ใช่ไหมครับที่เขารับรองเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสกับสยามนี่นั่นแหละทำให้รู้ที่มาว่าสยามนี่คือใครกันแน่เห็นไหมไม่ต้องสงสัยแล้วตอนนี้นะครับ เห็นไหมสยามในอยุธยาเขาก็บอกแล้วว่าเป็นสยาม อันนี้ เขาก็รับรองว่าเป็นสยามเห็นไหมครับ ต้องเข้าใจตัวนี้ด้วยว่าเราดูแลน่ะเท่าที่ผมสืบมาน่ะมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วสยามนี่ก็ใช่เนี่ย นี่เนี่ยสยามเนี่ยสยามกุ๊กเนี่ยไอ้สยามนี่ <laughs> ในสมัยนครวัดก็สยามสร้างนะครับ อันนี้ก็ สยามสร้างแต่เขาจะเขียนเป็นเขมรเพราะว่ามันเป็นข้อตกลงว่าต้องใช้ภาษาเขมรในส่วนนั้นแต่พอ เรามากลับมาตั้งกรุงศรีอยุธยาเราก็กำหนดให้พูดเป็นภาษาลาวภาษาลาวกลางภาษาโคราชนะครับเราพูดภาษาลาวกลางภาษาโคราชมาก่อนนะครับมาก่อนตั้งแต่ยังไม่แยกกันนั่นแหละครับแต่พอลงไปปกครองข้างล่างเพื่อจะไปปกครองประเทศกรมก็ต้องใช้เป็นภาษาเขมรนะครับเพราะนั้น ชาวเสียมราชพัตตบองศรีโสพลก็มีทั้งเขมรกุยลาวมอญแน่นอนแหละครับแต่ว่าเมื่อไปเขาก็จะต้องพูดภาษานี้นะครับ มันเพราะว่าผสมกันมานานแล้วเพราะคนอีสานลงไปนะครับ เนี่ย เห็นไหมเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าสยามนี่มีความเป็นมาอย่างไรเห็นไหม เพราะว่าถ้าเป็น กัมพูชา พระไทยโครมสร้างเขาก็จะเขียนเลยว่ามันเพราะว่ายึดตอนแรกนะเขาบอกว่าเขาเอาแค่กัมพูชานะเขาไม่เอาส่วนของสยามนั่นแหละ ก็คือกัมพูชาตอนล่างเพราะว่าเจ้าเมืองเขาก็ซื่อตรงเจ้าเมืองกัมพูชาเขาซื่อตรงเหมือนกันเขาก็บอกว่า กัมพูชาเนี่ยมันส่วนบนน่ะมันของสยามแต่ส่วนล่างนี่เป็นของกัมพูชาก็คือของเจ้าเมืองพระไทยโกรมนั่นแหละครับเราเอาแค่ส่วนนี้ ฝรั่งเศสเราก็เลยโอเคเพราะว่าเจ้าเมืองกัมพูชามาขอให้ฝรั่งเศสช่วยว่าไม่อยากอยู่กับไทยไม่อยากอยู่กับ สยามในสมัย ในหลวงรัชกาลที่ 4นะครับ <laughs> นั่นแหละก็เลยมาเอา อาศัยว่ามีอำนาจทางด้านทหารนะครับฝรั่งเศสก็ยึดเลยนั่นแหละครับยึด ก็คงคิดว่าจะได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนฝรั่งเศสนั่นแหละครับสุดท้ายก็ไม่ได้เจริญอะไรนะครับแถมลำบากหนักกว่าไทยเราที่อยู่กับไทยเรานี่อยู่สุขสบายถึงจะเป็นประเทศสลาก็สบายนะครับ เราอยู่กันแบบ ความเป็นเครือญาตินะครับ เห็นไหมครับผมถึงมอง กัมพูชาตอนล่างน่ะก็คือเครือญาตินั่นแหละครับ นั่นแหละเครือญาติเพียงแต่เขาไปนับถือเป็นมหายานนะครับ ก็เพิ่ง เอาศาสนาไปในสมัย <coughs> ในหลวงรัชกาลที่ 4นั่นแหละครับนั่นแหละครับก็ไปขยายไว้ตรงนั้นนะครับก็ ของ เถรวาทสยามเทศนะครับเห็นได้ข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือความเป็นมาของสยามนั่นแหละครับตอนนี้ก็ชัดเจนนั่นแหละสิว่ามันว่าจะเคลมมันเคลมไม่ได้เพราะว่าอักษรก็ กัมพูชาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพราะเขาถอนตัวเขาก็เอารูปแบบของอักษรไปด้วย ทีนี้ไปโดนใครยุก็ไม่ทราบถึงเพื่อมาบอกว่า <laughs> พื้นที่ทั้งหมด <laughs> ในประเทศไทยหรือสยามนั่นน่ะเป็นของกัมพูชามันไม่ใช่นะครับ <laughs> เขาแยกกันมาเพราะว่าสยามเขาเก่ากว่านะครับเนี่ย สยามเขามีมาเนี่ยก่อนที่เขาจะลงไปอยู่ภาคกลางเขาก็อยู่ในภาคอีสานก่อนนะครับอันนี้ก็200กว่าแห่งนะเกือบ300แห่งนะครับอันนี้ต้องขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ สันติไพโรจน์ลีนะครับที่เอื้อเฟื้อมามันต้องเนี่ย อันนี้ ย่อแบบ30กิโลเมตรนะต่อหนึ่งนะครับ <laughs> นี่ย่อเป็น30กิโลเมตรไอ้แดงๆโล่ๆเนี่ยไอ้200กว่าแห่งนะครับเกือบ300แห่งเนี่ย ก็คือชุมชนโบราณก็คือสยามเดิมนะครับ แล้วพระเจ้าจิตเสนขึ้น มาบุกมาลบก็ลบบริเวณนี้แหละครับลบแล้วก็ทำจารึกเอาไว้ถึงได้เจอหลักฐานยังไงเขียนหลักฐานเอาไว้ว่าลบชนะลบชนะ ลบชนะใครล่ะเขาก็บอกว่าเขาบอกแค่ว่าเป็น ฝ่ายโมฆะบุรุษครับเนี่ยภาคอีสานทั้งหมดเนี่ยเป็นพวกโมฆะบุรุษต้องรบให้ชนะ นั่นแหละครับสุดท้ายสืบไปสืบมามันเป็นสยามกุ๊กมันเป็นสยามโคกมันเป็นประเทศสยามนะครับ มันเป็น Siam นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะหูตาสว่างขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ และไอ้ที่ว่า ให้เคารพเทพเจ้าก็คงจะต่างจากพระไทยกรอมเคารพจากพราหมณ์ของชวานะครับ เทวราชก็เป็นเทวราชแบบสยามนะครับ ก็คือเทวราชแบบสยามก็อาจจะเป็นถ้าเป็นฝ่ายฆราวาสก็เป็นเทวราชแบบ เคารพพระอิศวรเคารพพระวิษณุเคารพพระนารายณ์เคารพพระอินทร์เคารพพระพรหมนั่นแหละครับเทพเทวาทั้งหลายแหละนะเขาเคารพแบบนี้นะครับ เขาจะไม่ เดียวๆเหมือนความเชื่อแบบอินเดียใต้เขาอาจจะ พระอิศวรก็พระอิศวรไปเลย <laughs> ไอ้ของเรามันเขามันแบบเรา แล้วก็เราไม่ไปมั่วกับ คำสอนในพระไตรปิฎกนะครับคือมันเป็นเคารพ แบบฆราวาสดูแลปกครองประเทศรูปแบบการปกครองนะครับ เพื่อรักษาพระไตรปิฎกให้รอดนั่นแหละครับให้ไปได้ 5,000 ปีเนี่ยเขาก็ใช้กันอย่างนี้มานะครับจะเรียกว่าเป็นพระไสยศาสตร์ นั่นแหละครับพระไสยศาสตร์เราก็สืบกันมาจนถึงปัจจุบันนั่นแหละครับนี่แหละสยามแหละนะเขาเคารพยังไงก็เป็นอย่างนั้นพระไตรปิฎกคำสอนเดิมยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะเราไม่ได้ไปก้าวก่ายเห็นไหมเขาแยกแยะให้เป็นนะครับเราอยู่ร่วมกันนะครับก็ต้องแยกให้เป็นเวลาจะเข้าเซต เข้าไปบวชเซตก็ต้องตามแบบคำสอนนะครับไม่ได้แก้ไขไม่ <laughs> ได้ไปดัดแปลงอาศัย ความสืบอันเดิมมาตั้งแต่ยุคสงฆ์รุ่นแรกนั่นแหละครับจนมาได้เป็น ประเทศนะครับเป็นชนชาติไทยนั่นแหละครับ นั่นแหละครับต้องเข้าใจนี้ด้วยนะ ส่วนเรื่องชนชาติไทยหรือว่า คือ ในสยามประเทศคือใครนั่นแหละก็ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับในคลิปหลังๆก็ไม่อยากอธิบายเพิ่มนะครับอันนี้มาเติมให้ชัดเจนให้มองเห็นสยามมาจากไหนนั่นแหละครับนั่นแหละครับแล้วก็พระเจ้า ชัยวรมันคือใครผมก็ชัยวรมันที่7คือใครผมก็บอกแล้วว่าเป็น ราชวงศ์ ทางภาคอีสานมหิธรก็คือเป็นราชวงศ์มหานทีศรีธันดรนั่นแหละครับแต่ว่าเขาเขียนแค่นั้นมหิธรปุระก็คือเมืองที่มี มหานทีศรีธันดรนั่นนะครับเป็นเมืองแห่งมหานทีศรีธันดรนะครับเป็นเมืองสวรรค์นะเพราะว่าทางภาคอีสานเขาสร้าง ปราสาทเมืองต่ำขึ้นมาในรูปลักษณ์มหานทีศรีธันดรก็คิดว่าเมืองมหิธรปุระก็อยู่แถวๆนั้นแหละครับเพื่อที่จะมาเคารพบูชาเทพเทวาในมหานทีศรี ในแดนนั่นนะครับในแดนที่เขาสร้างเอาไว้นะครับใน ปราสาทภัทรกัป เมืองต่ำนั่นนะครับ ก็คงจะอยู่บริเวณนั่นแหละครับ <laughs> อยู่รอบๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ทางทิศตะวันออกของปราสาทนะครับอาจต้องอยู่ทางข้างๆนะครับทางทิศเหนือก็ได้ทางทิศตะวันตกก็ได้ทางทิศใต้ก็ได้นะก็อยู่รอบๆโอบๆไว้นะครับแต่ทางทิศตะวันออก นั้น ก็อาจจะ ไม่ใช่เมือง ของปราสาทนะอาจจะไม่ใช่เมือง มหิธรปุระนะครับก็จะอยู่แนบข้างไปอย่างนั้นแหละครับ เหมือนเราสร้างวัดเราก็ไม่อยากตั้งบ้านอยู่ข้างหน้า ทางทิศตะวันออกของพระอุโบสถนั่นแหละครับ แต่เราจะอยู่ทางทิศตะวันตก ของวัดนะครับของพระอุโบสถนั่นแหละหรือรอบข้างพระอุโบสถสองข้างประมาณนี้ครับท่าน